ใช่สบายดีและสวัสดีทีทุกท่านที่ติดตามนะคัสส้มมื้อนี้เฮากะสิพาครอบครัวเข้าป่าก่อนมื้อนี้เข้าป่าหางกินนั่งหมวกนอดเลยเป็นแม่มุกยังผันอดล่ะลูกมาสบายดีดูฮะสบายสบายดีแต่เข้าป่าละนั่งหมวกไปเที่ยวป่ามื้อนี้ไปกินปลาดุกบ่กลูกยางแหละ เครื่องครบเลยเหมือ <tacos> น you know ี่ไปเครื่องกินกนีมีมองมองมวงม่วงโมกน่ากินยังบ่กินยังไปสี่บ่มีขบมืดนี่เอาแข็งไปพวับมือนนี่เต็มทางเลยคนขับรถกับเบายื่นมือนนี่เบายื่นคนนั้นขี้ไร่ปลาปลาแบบนี้ คือมึงจได้มหนี่ครับน่าแล้วเมาลอประมุกมาลอดไทยวะ bây ăn măng muộng, măng muộng cà xo, bây giờ mình đi lạc măng muộng thằng này chọt lấy kín lửa bọn này nè dễ không? Được rồi, đi ăn măng แวมาให้กอนนะมาก็น,นอนอยู่ให้ดิแวบบ่มาเอาเครื่องอยู่ให้ก่อนเอาไฟเอานะแวบบมาให้มาเอาเครื่องเอาไฟเอาเปนอนมายืนคุณมากัดดีใจมาเฝ้าให้บรดเมื่อเลย มากันดีใจพอจะคลองมาเอามาเอาไฟในพอบนี <único S 1> Eat, ่ไปใส่แต่ปลาไปไปนี่เอาเครื่องแล้วบ้ากัยยาเอามาไปนำเพื่อเพื่อพอแล่นยามนี่เดินภาคบาทนี่ พอโตหน่อยขึ้นรถบ้านเป็นที่ฟุ้นขนาดเดี๋ยวมาหัดบานสร้างแต้งบ้านนั้นสิบหลังคาเท่อนัวอันนี้กรับดิ้งตรงนี้ตรงนีง้คือปว มาจากโลงว่าเอาโลงแม่มันบากระทองเลไนะ คือว่ามาแต่ดนละเหยียบเป็นข้าไหนมากับไงลงอันแมบน้ำละอากาศเริ่มฮอนแล้วี้เสียงจักจันห้องละน,นี่เป็นกี่ต้มนเนี่ย มัวเดอ้อมานี่เบิ่งผักหวานก่อนกําลังเป็นดอกดอกมันนี่แกงแสบได้เลยนี่นแคบอันนี้นมามาเอาผักหวานก่อนยืนนี่เป็นดอก,กงามๆเลยนี่เก็บเอาอ,อันดอกผักหวานก่อนอูย่อนอ่อนมันก็มีอยู่เทึงหู ไปแกงใส่ปลาขึ้นด้วยยืนขึ้นดุขึ้นไหนวะทำนี้ก็ขึ้นบ่ได้ปานันมาผู้ช้าวขึ้น ย่อนอ่อนมันกับลายได้ได้ในนี้ใบอ่อนมาดิเห็นบ่นี่กำลังปงอันนี้นะย่อนทั้งแค้นตอนนี้นะหย่อนปักวานนี่เอาทกมาใส่ไปเอาอันนั้นนะเอาไมเอาไหมเอาทกมาใส่ละัอนกระสอบน้ำแข็งใครเลยมันมันเหี้ยได้เห็นในนี่มันถูกับเสือเออมีทงอีกว่าเ้อที่มึงเด้อเออนะ Nhìn thêm lỗ kẹp Nó đỏ của là cả ao nhỏ nó ăn bánh Thường nào Hãy ừ. subscribe คือไ่รู้วะไม่ไรู้งไูไหมนะเออ,อน,นี่ในตัวอันงามันสี่นะเออหย่อนอ่อนได้ฮะวานไลยได้อยู่ถึงหย่อนอ่อนมันน้อยน้ำมกน้ำมกเป็นผูกเก็บไลายสร็จแล้วได้อยูจจ่นี่ก็ยังเต็มทงละเออหย่อนอ่อนแว้นั้นแหละเสบนะ ไปแกงใส่ปลากันได้ปะแกงใส่ปลาดุกเอออำไงเด็ดเอาหย,ย่อนอ่อนมัน,นยด็ดมันอันนี้ดอกมันอืเศษตัวเด,ด็กัด,ดกันมันออกมันไร้ไรเนะลยหย่อนมันยังหน่อยบอ,ยอยยมันกำลังปง่งเนาะอะไรกั นี่สังเกตแท่นี้ฮะหย่ Nh อนน,น้อยๆหน,น,นึ่งเดนไล้แหละขันสอบละมุกอ้อทำตีกิ้งก่นนี่ดนบอ,อนี่นะฮะมาหอดด้านนะไก่จะหอดบอลอยู่ะ หอยทัดไปนี่แหละบอลอยู่อ่าออมาหอดด้านนี่เห็นพักกระโดนเก็บพักกระโดนก่อนเพื่อได้ปลาปนกินกับป,ปุลปลาหยอดงามไปเลยอ,อืมเอาเห็ดก็ออกนี่เออบัวแมนเนาะเห็ดอะไรกินบัวไหลง่ายมาดิอ่นอนๆเลยกินกับป,ปุลปลา มาไก่ยังหอดบอลอยู่เลยนะเก็บผักตามทางไปมีทั้งผักกระโดนผักหวานไปไหนก็หาเก็บผักตะเปียกอีกนี่ลวกกินเมล็ดแ,แต่มาหอดที่พักบ้านนี่มาอยู่บรรยากาศแสอยู่บรรยากาศเ <laughs> ออบรรยากาศงามบรรยากาศงาม <laughs> อยู่เสื้อบรรยากาศงามนะแคมนม้ำแคมน้ำอยู่วิวดีแดดวิวดีบรรยากาศงาม นี่ฮาวาสิมาดูดน้องนี่โหลดเป็ดหน่อยมานำบ่มีผูุเกลือให้กิน,นไงมุกมาหอดกินโหลดนี่อย่างติดหัวนี่น้ำกอหัวน้ำกอหัว แบบม่แตงโมเก็บพักตะเปยอยู่งน,นี้นะ,ะต่างจากเนี่นดูแรงกระแห้งเลยนี่ามาต่างจากดูดจากเสียหงเหรือบอแหละบนหนามลายนี่ครับแม่แตงโมลวกพักก่อนกิน ห้องทองก่อนยังบัได้แนวกินนะผักตะเปียดกับอยอดทั้งแค่นลาวานโนรนะหมอลาวานแห้่แซ่บและหลวกใส่ตะวานไล่ลายปอะมานีแกงแมนแกงไดันปลาดุกคือแกงใปลาดุกขักใช่ไหมนี่กับบัน้นปนแคบอนีดูตะวาน ส่วนบางนี่ดูดบุหรี่างนี่มันเลิกเข้าไปใน่มันเป็นถ้าเลิกเดลยแต่ประดุกร้ายวางนีนะ่ประดุกปรากดเสแล้วนะยันนึงกันจําแจวกันหัวพักจําแจวมาโมทั้งไมลากินบ่าไปพักคุณเจอไหมินบ่ข้าวนะนจําแจวหัวพักจําแจว a me a เขากินน้ำแล้วบดนี้ข้งายงหน้าก็เป็นย่างนะนั่ <c oughs> งกินมีลายยางบนี้เอามาเป็นน้ำเกลียวน้ำแดงต้องไว้เติมนม้ำต้องจะปิดกระแถวนี้ดูดว่าท่านหอดสมองสำเริ่มคำและนา้าตอนี้ก็ น้หามน้ำบ่ตาหัวบาหน้ำ,นำอยู่นี่มันเป็นเอิบหินลายนะยันแต่ดูดแห่งไรยันแต่มันเขาตามเอิบหินนี่นนตามเหลือหินนี่เขาเสียงออมปูได้ว่ามันเป็นหินเหลือเพาะเขาหดพีกตรสังเกตเพิ่จได้ปลามันหม,มักเอาไปสดน้ำตามหิน,นตัวเดียวกับกุ้ง 阿拉斯加ว่ย wow. okay. เดิมคำเลยในแตงโมก,ก็น,นอนแล้วหนาวส่วนเด็กหน่อยเขาพากันไปหล่อดานตอนนี้กันมาตรงร้ายเติบเลยแต่ว่าคือบเห็นปลาบ่อนนไปก่อนที่ดูนะเห็นปลาลายอยู่แต่แบบว่ามันเขาทำปลาเกล็ด หน้อยก็มาละพาก,กันไปหาเก็บผักตะเปียกได้ลายประโมกผักตะเปียกนะได้ลายโธ่พาก,กันไปหาเก็บผักตะเปียกมาซองกำคนละกกำรซรองกำไาเด็กน้อยครับไปหาเก็บผัก นีกะคำลรไถ่ปลาละพ,ดพดอดีมันบืนขึ้นมองได้นี่เบิ่งปลาที่ได้กันเด้ปลาคอกับปลากดโอ้ตุ๋ยค่ะกระดปลาคอตัวนี้หางกุดไม่งั้นถือเขายิ่งมันบืนขึ้นเถิงดูได้ปลากรดนี่เอาอยู่แคบหนามเลยไง ยกินอเนติดนี่ล่ะมาอนนเนื่อร่ง้งาก็ากสิกินก๊ย่ที่แมนถือเขายิ่งเขายิ่งถือหางมันไปจ้าปลาเขาพันปลาปลาเขาพันพันทึถึงหางมัน,นหางก,กุดปกระไดปลาคอตัวหนึ่งปลากดตัวหนึ่งมันบะเ็นปลาป,ป็าปนปลาจักไปทางใดน่ปลากดเอาอีกจะหน่อยกรแหงเสียดอไกินปลานี่ ต้มตบสมเนาะตมม้มมไ<อ>ม่มีอะไรนี่ปรากฏนะปีงไฮหลาก็ได้ปีงแบบปรากฏนะปลามันบืนขึ้นดิมันบืนมันจากไปวังใหม่แล้วเบิ่งเนี่มันเบือนเป็นปวังเติงอืมมันบืน,บน,บนขึ้นไปเถิงพูกแต่ปรากฏเพิ่มอีกจะประคอกอีกตัวใหญ่ได้ปรากฏไง นางโมกเป็นเห็นปรากฏนี่ถ่วงอยู่ปิ้งจำตูเนาะมกับต้าอมันจะปิ้งเพราะคือเห็ดเป็นถอนว่าอันนี้จะไปตัวโมกอันนี้อีลาเห็นจแกตัวปรากฏนะเห็นตัวหนึ่งใหญ่บ่อตัวใหญ่เตัวปีงปรากฏต่อมแล้วพอปะอยใหญ่นะ สุกละเมืองต่อมประคอก,อกถ่ายเตรียมปอดสุกกดจะกินเขา่านิดกน้อยก็กำลังม้วนหาจับกุ้งจับปลาอยูจอออ่จับกุ้งมาสองตัวจับกุ้งพากันจะกินกุ้งคนเนาะไปพากันขึ้นกินเขาก่อนแบบนี้เดี๋ยวไล่บะกุ้งนะอ่ะกุ้ยเต็มกระย่าเกู มุกได้ร้ายป่มุกนะบุินตัวใหญ่จ้กุ้งไหนนี่เออจ้ไปว่อยู่กุ้งโอ้ยจโตนะจจีกินบไปขึ้นขเย่าไฟใหม่เรยืนทางมาได้สุกแล้วบ่เบิกแ่เอาเขใหม่อยนึง หมูกินเน,นตม้มตปลาเลยกินปีกปลากินปีกปลาโอ้ตมปลากระแสบได้<ต>ปีกปลาปนแม่ปีกปลา,ปปา,ปปาดุ้งโอนเจ้าหมอลงมาเจ้าหมอลงมากกนดนกันุยไม่น,นมกินข้าเนาะโอ้ผักกะลิมูม่กินเนา ไครจะไปรากฏนี่ฮะแกแกคนคนอ่ะนะมุกเป็นคนแกะยนมีมีปลาดุกอะกินปลาโกดไม่กินต้มลายลายมึงกินปลาโกดทีกินแต่ปลาดุกเด้กินบมอบปลาโกดนะเอาเชื่อถ้วยน้อยนะนี่แกะเชืจอถ้วยน้อยตัวน้อยเชื่อต้มเออนั่นแ่ละมันหมัดดีปวดบอกแกะอยไางพี่ทางแกะมัน นนนนมมััด่าโจล่ะจงปลากับปิ่งปลาไลยกินอาหารแสบแล้วเหมือน,นี่ <c oughs> เอากินไข่เด้อ <c oughs> จองเด้อพอกินปลากดไข่เด้อบหัน <c oughs> จองไข่จขูก้างอ่ะแหละพอจองเละไข่มัน <c oughs> บวมบีเอาก่อนอุ้มโคนะโอ้นะยไข่มันอ้าว เอาเอางวยอ่ะพอดีอือบไปอดไปข้าวมดไม่ได้กินเลยให้ห้เอะกินเปลาน้ำก้านมนี่ก่อนนอนกินแหลกกับเา้าอันนี้คือเกาแหละบนในนอนเนาะเขาเขากระลุงไปจัอกจับงูจับปูจับงอีบอ่ะ เปล่าหมักกินปีกปลากดโอ้ไข่ตัวนี <k> <k ้นี่ไข่หน่อยจะทุก็เลอะใช่จ่อยป่ะเพยจ่อยปะไข่น้อยเดียวเนาะจะมองจ้องไข่ใหญ่เจ้ากินเจ้าจุก่อนเนาะไข่มันงั้นเ่นเนาะให้จ้งจิงใหม่เมื่อกี้ปลากรุดนะใช่ตอมปลาคอนะ ให้มันจ้ำมดเขา้างจ้ำเอออิต่ัีงม่มานีอยังเขาแตงโมกับแม่โลดกินบบยา,จาเจือเสวนน้ามูกเถอออีมแล้วก็ลงไปเก็บันกุ้งอีกละแล้วเราเก็บป้ายละ มาน,นอนกันมาน,นอนเบายืนอวันนี้จนทางนี้แต,ง,ตงโมงกับแม่แล้วกับนางมุกตามพลน,นอนเต้นดูแทงบัาน,นี้ปลากะมันยังเอาได้โบราณเลยว่ามันเอาปลาไป,ไปชงหนักขนาดนี่ทางปลาดุกปลาเอาเอาไปชงไปชงห <c oughs> นักกว่า ปลามันเขาทำปลาดุกนะมันยังบวออกมาลาได้เสียงกุบมกลับกลับอยู่ถ้ำมันเอามันบุได้ถ้าซ้อมบางมือเสามันที่ลงมาอีกน้ำแหงนะ้งเขากเก็บมหมดเลยนะเสียงจบจบหย่เถิงปลานะมีอีกมีทั้งปลาดุกปลาคอนี่ออนก่ะปลาคอใหญ่ครับผมอยู่นี่ปลาดุกก็ยัองอยังลายโตอยู่ แต่ตัวมันเขาทำนะซอมม่อมบางมืออื่นมนะันคือสิลงมาเยอ่ดอกตัวประคอประดุกนะมาครั้งวันนี้ประดุกกะมองสิบแปดโต๊ะตัวตประคอมันเอามันบุหรีมันเขาทำลายเขาตามเห็นหลืบหินซ่อเบิางมือเศ้าคือเสียเอาได้ยเยอก và ní cảm xúc hết xóm bên tôi viber. Luôn mong sĩ tòa, sĩ bài tòa đi lại. Luôn mong sĩ tòa, sĩ bài tòa đi lại. Luôn mong sĩ tòa, sĩ nhảy tòa đi lại. Luôn mong sĩ tòa, sĩ bài tòa, sĩ ปลาไปหลังเอือปลาสนามไปนะยังลอย,บบอ,ยๆๆๆอันนี้ปลาที่ได้ก่อนหันไม่ต้องหมอคั่วไว้นะอันนี้ไข่มันหสิมกมืออื่นเหนยังกินดาดงคำนองอิเมีเอาามอใช ง่ายในกลุ่มยูฟานก็ผมแบบดำๆปลากันจีกลุงกินบ่้านอานลุ้มนิ่มนี่กันมุงละไผ่ <c oughs> อนบัด <c oughs> นี้ <c oughs> แหลเวเยาะไปหลังไฟลุกๆไว้นะค้างบนนอนนี่เพราะอากาศมันเย็นกลางคืน นอนแทนแต่แม่ก็พากันกินกุ้งอยู่